การกระทำใดๆก็ตามมีผลต่อบรรดาผู้กระทำแม้ในยามปัจจุบันหรือในยามสุดท้ายของชีวิตก็จะเป็นเหตุให้จะได้ไปสู่ในสิ่งที่ประเสริฐอันสูงสุดด้วยว่าพระพุทธเจ้าได้เป็นผู้สาธยายได้เป็นผู้ชี้แจงได้เป็นผู้ให้ธรรมะแสงสว่างกับบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะได้รับรู้รับทราบ เพื่อจะได้เป็นการเตรียมตัวสำหรับคนที่ไม่ประมาทก็ถือเป็นคนที่ได้เชื่อฟังเป็นคนที่เคารพบูชาในพระธรรมในคำสั่งสอน แต่บุคคลใดก็ตามที่ไม่ได้มีความสนใจในคำสั่งสอนในคำตักเตือนหรือในการชี้แจงของพระพุทธเจ้าและบรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ถือเป็นผู้มีความประมาทในที่สุดประมาทก็เป็นหนทางแห่งความเดือดร้อนแห่งความเสียหายที่ว่าคำสอนนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นปรารถนาความสุขปรารถนาความเจริญปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ความปลอดภัยปรารถนาสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดแต่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เป็นผู้เข้าใจว่าถ้ามีความปรารถนาในความประเสริฐอันสูงสุดจะต้องเตรียมตัวจะต้องทำตัวอย่างไรเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ได้เห็นว่าในการมาเกิดนั้น ของสัตว์โลกนั้นเป็นเรื่องปกติเกิดจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่งอีกภูมิหนึ่งนั่นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่ชาวบ้านเรียกว่าจุติก็อาจจะเป็นเรื่องเข้าเข้าใจผิดว่าเป็นคำว่าเกิดแท้ที่จริงแล้วจุติก็คือการดับการดับของดวงวิญญาณของภพภูมิของตนเองไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาเมื่อหมดเวรหมดบุญหมดกุศลหมดอำนาจวาสนาบารมีก็จุติคือดับดับแล้วก็จะมาเป็นผู้มีการเกิดเกิดนี้เขาจึงเรียกว่าปฏิสนธิ เหมือนที่เราเคยได้ยินว่าปฏิสนธิในท้องในครรภ์มารดานั่นก็คือการเริ่มเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆดังนั้น มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเป็นผู้เวียนว่ายอยู่กับการเกิดและการตายไม่จบไม่สิ้นไม่มีเวลาและไม่มีการพักผ่อนอยู่ที่ว่าอยู่ภพไหนภูมิไหนเท่านั้นเมื่ออยู่ภพภูมิที่มีอายุขัยยาวนานก็ถือว่า ยังไม่ต้องพบกับสิ่งที่เดือดร้อนแต่ถ้ามีอายุขัยอันสั้นเช่นมนุษย์หรือบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีอายุห้าปีสิบปีบางคนบางตัวบางตนก็มีอายุสิบห้าปียี่สิบปีก็ต้องตายมนุษย์ก็มี อายุขัยในปัจจุบันนั้นก็เหลือ เจ็ดสิบห้า ปีแท้ที่จริงแล้วก็จะมีการลดน้อยถอยลงไปเรื่อยเพราะนั้นการตายการเกิดนั้นเป็นเรื่องที่เป็นสมบัติของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดเราจะต้องเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปอีกมากมายยาวนานมหาศาลหากเราไม่หาทางที่จะยุติในการเวียนว่ายตายเกิดดังนั้นหากจะต้องเกิดก็จึงเป็นคำชี้นำเป็นคำชี้แจงเป็นคำบอกกล่าวเป็นคำตักเตือนของผู้ประเสริฐก็คือพระพุทธเจ้าได้อธิบายสาธยายให้บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงว่าหากเป็นมนุษย์แล้วมีชีวิตอายุขัยในที่สุดแล้วก็จะต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องดับเป็นการจุติยุติการเกิดบนโลกใบนี้ไม่มีเนื้อไม่มีหนังไม่มีกาย ไม่มีสิ่งใดที่จะสัมผัสได้จะออกไปเป็นภพภูมิต่างๆถ้าทำดีทำประเสริฐก็จะไปเป็นเทพเป็นเทวดาถ้าทำอันในสิ่งที่ตรงกันข้ามก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกและก็เป็นเปรตอสุรกายนั่นก็คือที่ไปของบรรดามนุษย์ผู้เวียนว่ายตายเกิดดังนั้นถึงเราจะไม่สนใจใส่ใจสิ่งนี้ก็จะต้องมาหาเราถึงเราจะ ปฏิเสธอย่างไรก็จะหนีไม่พ้นการที่เราจะต้องเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิดังนั้นอารมณ์ของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงการของเราไปในทิศทางที่เราได้เคยนั่นก็คือเป็นนิมิตเป็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบางครั้งบางคราก็เป็นกรรมที่เป็นนิมิตของอารมณ์เรื่องบ่งบอกรวมถึงคตินิมิตอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นจะเกิดขึ้นปรากฏขึ้นในจิตใจก็จะหมายความว่าก่อนที่จะดับก่อนที่จะตายเราก็จะรู้ที่ไปเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องอยู่ในฐานะอะไรนี่ก็เป็นที่มาว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง จะไม่สามารถหลบหนีคติทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถหลบอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะนำเราไปก่อนที่จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆนี่เป็น ขบวนการของบรรดาสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายหากจะต้องเป็นผู้ยุติในการที่จะมีนิมิตต่างๆก็จะต้องเป็นผู้ที่ประเสริฐสูงสุดก็คือพระอรหันต์เพราะจะไม่เกิดอีกแล้วรวมกระทั่งถึงบรรดาพรหมชั้นสูงที่ไม่มีเรื่องของจิตไม่มีเรื่องของ จึงไม่มีอารมณ์ที่จะรองรับซึ่งก็เป็นเรื่องของการบำเพ็ญเพียรอันสูงดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นกับเราผู้ใดก็ตามที่ไม่เตรียมตัวผู้ใดก็ตามไม่ให้ความสำคัญก็จะกลายเป็นคนหลงคนลืมอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นนั้นก็จะเป็น อารมณ์ที่เรานั้นจะต้องไปเกี่ยวข้องอารมณ์ที่เราจะต้องถูกพักชักนำไปในทิศทางในภพภูมิต่างๆดังนั้นบุคคลคนเดียวนั้นถึงจะมีดวงจิตดวงใดก็ตามแต่ก็จะเป็นผู้ที่จะต้อง นำพฤติกรรมที่ใช้อยู่บนโลกใบนี้เอามาเป็นเครื่องชี้ทางเป็นเครื่องบอกทางอารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศลเช่นเราทั้งหลายทั้งปวงมีอุปนิสัยในการรักษาศีลมีอุปนิสัยในการทำทานเป็นผู้ฟังธรรมเป็นผู้เจริญกรรมฐานเป็นผู้ได้ทำสติเป็นผู้ทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาทำอย่างไรไว้ ก็จะเป็นผู้ที่คิดถึงในยามที่ใกล้ตายก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ผุดโผล่ขึ้นมานั่นก็จะแปลว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเราก็จะได้อยู่ในฐานะที่ไปอยู่ในอารมณ์ที่ อยู่ในภพภูมิที่เป็นประโยชน์ภพภูมิที่สูงส่งเป็นภพภูมิที่ดีดังนั้นอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะเป็น อารมณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ที่ได้ทำกันไว้ในทางตรงกันข้ามผู้ใดก็ตามมีอุปนิสัยที่เข่นฆ่าไม่ว่าจะเป็นผิดศีลทั้งห้าเข่นฆ่าสัตว์รังแกสัตว์เบียดเบียนสัตว์หรือเป็นผู้รักขโมยเป็นผู้ลักขโมยเป็นผู้ช่อ ฉนเป็นผู้หลอกลวงผู้อื่นเป็นผู้ที่ทำร้ายทำลายความรักของคนอื่นรวมกระทั่งถึงมัวเมาหมกมุ่นพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะมีนิมิตที่เกิดขึ้นจะมีสิ่งต่างๆเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจเราจะเห็นสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นบางคนก็อาจจะเห็น พฤติกรรมต่างๆมันจะผุดโผล่ขึ้นมาในใจก็จะน้อมนำมาให้เรานั้นจะต้องไปอยู่ในอบายภูมิซึ่งจะมีเรื่องของความทุกข์ยากลำบากเป็นกรรมนี่เรียกว่าเป็นกรรมของอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เรานั้นจะต้องจากโลกนี้ไปการกระทำใดๆในอดีตนั้นถือเป็นสิ่งที่จะต้องส่งผลในยามใกล้ตายและในยามที่ใกล้ตายก็จะพากันไปในสิ่งที่ได้เห็นก่อนและก็จะได้ไปเกี่ยวข้องดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ได้ระลึกไว้เสมอว่าหากใกล้ตายนั้นเราไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวต้องทำคุณงามความดีต้องเป็นผู้สะสมเป็นกิจวัตรต้องทำเหมือนกับการที่เรามีความ จำเป็นที่จะต้อง ชำระร่างกายเรามีความจำเป็นที่จะต้องว่า ดื่มกินดูแลร่างกายเรามีความจำเป็นที่ต้องทำประโยชน์ให้กับร่างกายนี้ให้ทำเป็นกิจวัตรในเรื่องของคุณงามความดีทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์ทำจิตใจให้ผ่องใสนี่ก็จะเป็นกรรมที่เรียกว่าเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่หลายคนนั้นปล่อยตัวปล่อยใจมีอาเป็นผู้มีอุปนิสัยมีแต่ความขี้โกรธมีแต่ความอิจฉาริษยามีแต่ความ <coughs> อาฆาตพยาบาทกลั่นแกล้งรังแกเป็นผู้ใช้วาจาเป็นผู้ทำในสิ่งที่เสียหายเมื่อใกล้จะตายอารมณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นแน่นอนว่าเราก็จะได้กลายเป็นผู้ที่ไปอยู่ใน อบายภูมิซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องเดือดร้อนเสียหายหากผู้ใดก็ตามที่มีแต่คุณธรรมมีแต่ความดีมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญเป็นผู้ละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปทำทานช่วยเหลือผู้คนมีจิตอาสาเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ต่อสู้กับอำนาจกิเลสบรรดาเข้า <coughs> อารมณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้นก็จะผุดโผล่ขึ้นมาให้เรานั้นได้เสพอารมณ์นั้นจะมีแต่ความสบายใจจะมีแต่ความสุขใจมีแต่ความอิ่มใจความสุขความสบายความอิ่มใจภาคภูมิใจนี้จะผลักดันให้เราไปเป็นเทพเป็นธิดาเป็นเทพเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นผู้เป็นพรหมเป็นผู้เสวยสุขอยู่ในสวงสวรรค์ไม่มีความทุกข์ไม่มีความยากลำบากนี่ก็ถือว่าเราก็จะต้องเตรียมตัวว่าหาก <coughs> ว่าการที่จะต้องอยู่ในฐานะที่จะหมดลมหายใจเราจะได้ยึดเอาสิ่งดีและสิ่งที่เราได้ทำนั้นกลับมาเป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยวอารมณ์ถึงแม้เราไม่นึกถึงแม้เราไม่มีโอกาสคิดแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะกลับมาตอบแทนเราเหมือนกับเป็นสมบัติของเราในยามที่เดือดร้อนก็จะผุดโผล่ออกมาให้จับเป็นอารมณ์ดังนั้นเราก็จะได้เป็นผู้ที่ไม่ต้องตกทุกข์ได้ยากทรมานแสนสาหัสนี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะได้รู้ว่าอารมณ์นั้น <coughs> มันจะผุดโผล่ขึ้นมาในจิตใจมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาในจิตใจยามที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปใกล้จะเป็นเรื่องของการจุติดับจิตใจใน วาระอายุไขของการเป็นสัตว์โลกในภพภูมินั้นก็จะไปปฏิสนธิไปเกิดขึ้นใหม่ในภพภูมิที่ดีที่ประเสริฐบางครั้งบางคราก็เป็นกรรมนิมิตที่เกิดขึ้นหมายถึงบางคนนั้นก็จะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำผิดที่ตัวเองนั้นได้เคยใช้มีดใช้ดาบใช้อาวุธใช้ปืนใช้ข้าวของต่างๆที่ได้ทำผิดศีลธรรมเป็นผู้เกี่ยวข้องกับ <coughs> การทำร้ายทำลายไม่ว่าจะเป็นลักการลักขโมยการมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินการที่เกี่ยวข้องบางคนก็เพลิดเพลินกับการดื่มสุราพวกนี้ก็จะมี <coughs> นิมิตที่เกิดขึ้นเป็นกรรมนิมิตให้เห็นถ้วยให้เห็นแก้วให้เห็นเหล้าเห็นสุราในที่สุดก็จะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าจะต้องไปอยู่ในนรกก็ไปอยู่ในกระทะทองแดงจึงต้องไปดื่มในกินในเรื่องของน้ำทองแดงนั่นก็เป็นนิมิตที่เกิดขึ้นใครทำผิดทำบาปไม่ว่าจะเรื่องใดใดๆก็ตามอุปกรณ์ข้าวของที่เกี่ยวข้องนั้นก็จะผุดโผล่ขึ้นมาจะทำให้เราได้เสพอารมณ์ที่เรียกว่ามีแต่อกุศลเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ในยามที่เคยไปเล่นการพนันไม่ว่าจะชนไก่ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เล่นอยู่ในบ่อนในนั้นจะมีอารมณ์จะมีรูปภาพจะมีบรรยากาศที่ผุดโผล่ขึ้นมาทำให้เราหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินในที่สุดก็จะพาเราในยามที่ดับไปก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องตกนรกหมกไหม้ในทางกลับกันผู้ที่มีกุศลได้ทำคุณงามความดีเช่นได้สร้างโบสถ์ได้สร้างวัดได้สร้างศาลาได้สร้างพระพุทธเจ้าได้ทำประโยชน์ให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนได้บวชได้เรียนได้ช่วยเหลือรวมกระทั่งถึงข้าวของที่ไหว้กราบไหว้บูชาสักการะบูชาบวงสรวงอันเป็นของที่ทำให้เกิดเป็นสิริมงคลของทำให้เกิดความจิตใจที่ดีแม้แต่ผ้าผ่อนต่างๆที่ได้เคยถวายผ้าจีวรทั้งหลายทั้งปวงก็จะผุดโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็นจะได้หน่วงเอาอารมณ์สุดท้ายของเรานั้นได้ไปเสวยสุขเพราะการได้ทำของที่ดีทำเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามโบสถ์วิหารศาลาปฏิบัติธรรมรวมทั้งถึงบรรดาข้าวของที่พระสุสงฆ์องค์เจ้าได้ใช้กุฏิกุฏิห้องน้ำห้องท่าหรือถนนหนทางต่างๆที่เป็นไปเพื่อกุศลเป็นไปเพื่อให้คนอื่นได้ประโยชน์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นกรรมนิมิตที่ผุดโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็นได้สบายใจได้เป็นวิมานได้เป็นข้าวของก็จะแสดงว่าเราทั้งหลายจะต้องได้เสพในที่เรียกว่าสุคติภูมิจะไปเป็นเทพเป็นเทวดาจะไปเป็นผู้มีวิมานจะต้องกลายเป็นผู้ที่อยู่ในความผาสุกไม่มีความเดือดร้อนนี่ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในขณะที่ใกล้ตายในทางกลับกันฝ่ายอกุศลก็จะเห็นแต่สิ่งที่มีปัญหาไม่ว่าจะเห็นเปลวไฟไม่ว่าจะเห็นเรื่องของการถูกทำร้ายทำลายการถูกเห็นมีดเห็นปืนต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องเบียดเบียนก็จะทำให้ตัวเองจะได้อยู่ในฐานะที่จะต้องไปเสพอารมณ์ที่จะต้องอยู่ในอบายภูมิอยู่ในนรกอยู่ในสัตว์ที่จะต้องถูกเข็นฆ่าทำร้ายทำลายไม่จบไม่สิ้นนี่ก็จะเกิดขึ้นเฉพาะในจิตใจที่เรียกว่าเป็นมโนทวารนี่ก็เป็นสิ่งที่จะติดตามมนุษย์ทุกตัวตนให้ได้เห็นเราทั้งหลายก็อาจจะรู้สึกว่าการพูดถึงความตายเป็นเรื่องที่ไม่เห็นจะเป็นมงคลพูดแล้วจิตใจ เศร้าสลดเป็นการพูดแล้วทำให้เกิดความขุ่นหมองในจิตใจแท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าเป็นคนตรัสเองว่าใครก็ตามระลึกถึงความตายผู้นั้นก็จะถือว่าเป็นผู้มีกุศลเป็นผู้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อระลึกถึงความตายและหลังตายนั้นจะเป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่ว่าไม่ใช่ตายแล้วก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนบางคนบอกเดี๋ยวชาติหน้าค่อยจะมาทำใหม่หรือว่าชาติหน้าค่อยจะมาแก้ไข ชาติหน้าจะมาปฏิบัติธรรมชาติหน้าจะมามุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียรก็คงจะเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องลำบากเพราะตายไปแล้วก็จะไปอยู่ในภพภูมิตัวในส่วนรวมส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในอบายภูมิเสียส่วนใหญ่เพราะมีแต่ความโลภมีแต่ความโกรธมีแต่ความหลงมีแต่ความขุ่นมัวเศร้าหมองวิตกกังวลสิ่งต่างๆเหล่านี้จะพาบรรดาผู้คนนั้นไปอยู่ในภพภูมิที่ทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสกว่าจะหมดเวรหมดกรรมได้เกิดขึ้นมาใหม่นั่นก็จะเป็นเรื่องที่ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องอันโชคดีเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องของความเป็นมงคลและเป็นเรื่องที่เป็นโอกาสที่บรรดาผู้คนทั้งหลายจะทำตัวทำตนนั้นให้พ้นจากทุกข์นั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ระลึกไว้เสมอว่าความตายนั้นจะเป็น สิ่งที่จะต้องได้พบได้เจอเราจะต้องเตรียมตัวเราจะต้องใช้สติปัญญาว่าตายไปแล้วเราจะอยู่อย่างไรเมื่อเราอยู่ขณะนี้เรายังทุกข์ยากลำบากและตายไปแล้วเราก็ไม่รู้เราจะไปอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ว่าบุญกุศลเราที่มีอยู่นั้นพอเพียงหรือเปล่าแต่กรรมที่เราทำนั้นมีเห็นชัดอยู่แล้วก็จะมีสิ่งที่จะมา แย่งชิงอารมณ์ก่อนตายให้เกิดเป็นอารมณ์แห่งอกุศลคนใดก็ตามที่ขี้โกรธขี้เกียจหรือว่าเป็นคนที่เกลียดคนเป็นคนที่อาฆาตพยาบาทกลั่นแกล้งรังแกเป็นคนทำร้ายทำลายผู้อื่นเป็นคนที่อิจฉาริษยาเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวหาประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นของที่ ของส่วนรวมหรือของวัดวาอารามเอาไปเป็นสมบัติของตัวคิดว่าเป็นเรื่องสนุกสนานเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความ เจริญรุ่งเรืองแท้ที่จริงแล้วบรรดาสิ่งต่างๆที่ทำไปนั้นก็จะกลายเป็นโทษเป็นภัยก็ได้คิดถึงความตายก็จะได้รู้ว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ไม่มีใครอยากตายแต่ก็ต้องตายที่สำคัญที่สุดตายแล้วจะไปไหนนี่คือสิ่งที่ยุ่งยากเหมือนกับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้มาเกี่ยวข้องกับพวกเรานั่นก็แสดงว่า เขาทุกข์ทรมานไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในยามที่เจ็บแล้วตายตายไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหายเจ็บเช่นคนบางคนมีความทุกข์ทรมานในจิตใจมีความเจ็บปวดทางร่างกายคิดว่าตายตายไปจะได้จบสิ้นกันแท้ที่จริงแล้วตายไปยิ่งหนักกว่าเดิมอีกทั้งทั้งความเจ็บก็ไม่ได้หายไปไหนแถมยังยังเป็นเวรเป็นกรรมที่ปาณาติบาตฆ่าตัวเองนี่ก็จะเป็นการทุกข์ทรมานยุ่ง ยวดและก็จะเป็นยาวนานสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นดังนั้นที่ได้คิดถึงความตายก็ต้องคิดถึงความทุกข์ทรมานหลังความตายเราได้เตรียมตัวมากน้อยเพียงใดเราจะได้เป็นคนที่ระมัดระวังเราจะต้องตายเมื่อตายแล้วเราจะต้องมีความผาสุกจะต้องมีความเจริญใครก็ตามที่ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะผุดโผล่มาให้เห็นหรือบางครั้งบางคราก็จะ ได้กลิ่นหอมเช่นบางคนนั้นก็จะได้กลิ่นดอกไม้กลิ่นน้ำหอมก็แสดงว่าได้ทำบุญทำกุศลบางคนก็อาจจะได้ยินเสียงเพลงเสียงไพเราะสนอหูก็แปลว่าได้ทำคุณงามความดีแต่คนบางคนก็ได้ยินเสียงหวีดร้องได้ยินเสียงเปรตอสุรกายได้มีนิมิตก่อนตายว่าจะมีเห็นคนนั้นเห็นคนเลวเห็นคนชั่วเห็นญาติพี่น้องที่ทำผิดทำบาปมาผุดโผล่ให้เห็นเห็นยมพบาลเห็น บรรดาเครื่องสตาวุธแม้กระทั่ง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในโลกไม่ว่าจะเป็นสุนัขไม่ว่าจะเป็น นกแร้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนี่ก็จะติดตามมาให้เห็นว่าเรานั้นมีอกุศลสิ่งที่เราจะต้องเจอหลังจากความตายนั้นจะต้องเป็น <coughs> ใน <coughs> บรรยากาศที่เราได้เห็นก่อนที่จะตายนั่นก็คือมีอารมณ์บางคนนั้นนอนอยู่ลืมตามาเห็นคนนั้นคนนี้แท้ที่จริงแล้วก็สามารถขึ้นผุดโผล่ขึ้นมาได้ให้เห็นตามอวัยวะไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายนั่นจะสัมผัสได้บางคนนอนอยู่บนเตียงก็ถูกเขย่าถูกถูกบีบถูกคั้นถูกทำให้เจ็บทำให้ปวดนั่นก็แปลว่าสัมผัสทางกายได้บางคนก็สัมผัสทั้งทางใจเป็นนิมิตเป็นสิ่งต่างๆที่ผุดโผล่ขึ้นมาดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจพระพุทธเจ้าให้คิดถึงความตายเพื่อจะได้ยุติความผิดพลาดความชั่วทั้งหลายทั้งปวงเตรียมตัวที่จะไปเสวย <coughs> ในเวรใน <coughs> วิบากกรรมเวลาที่มีอยู่ก็จึงเป็นเวลาที่จะต้องฉกฉวยเป็นเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเวลาที่จะต้องสะสมบุญบารมีให้มากที่สุดให้เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้เป็นจิตใจที่หมก ให้เป็นจิตใจที่มั่นคงและเป็นจิตใจที่มุ่งมั่นต่อการทำคุณงามความดีเราก็จะได้ถือเอา พฤติกรรมและปัจจุบันที่ทำกรรมดีนั้นมาเป็นอารมณ์นี่ก็จะช่วยแบ่งปันกันได้บางคนนั้นทำผิดทำบาปก็ไม่เป็นผู้เปลี่ยนแปลงยังมัวเมายังกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมยังไปสนุกสนานเพลิดเพลินกินเหล้าเมายาเล่นการพนันเป็นผู้สังคมในอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้แทนที่จะเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนตัวเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจก็กลับเป็นผู้ที่หันหน้ากลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเดือดร้อนซ้ำซ้อนขึ้นมาก็จะเป็นปัญหาดังนั้นการปลงสลดสังเวชเมื่อคิดถึงความตายก่อนตายก็ทรมานมากมายมหาศาลขณะที่ก่อนตายก็ยังมีนิมิตที่มาหลอกมาหลอนบางคนทุกข์ทรมานจากเรื่องของในฝันเรื่องของนิมิตในเรื่องของในจิตใจบางคนก็มีความทุกข์ทรมานจากอายตนะที่สามารถสัมผัสได้ดังที่เราก็เคยได้รู้ได้เห็นว่าญาติพี่น้องที่ก่อนตายเขาก็จะบอกว่า เขาเห็นคนนั้นคนนี้เขารู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเขานั้นได้มี ได้มีสัญชาตญาณมีการสื่อสารกับภพภูมิต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่จะต้องไปคือจะไปในทิศทางใดๆหากใครก็ตามได้เห็นบรรดาเทพธิดาได้เห็นนางฟ้าได้เห็นเทพบุตรได้เห็นปราสาทวิมานอันสวยงามได้เห็นสิ่งดีงามในขณะที่ก่อนตายนั่นก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องไปเสวยสุขนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้นสามารถที่จะเลือกได้เราจะไปสุคติภูมิหรือจะไป <coughs> อบายภูมิถ้าไปอบายภูมิเราก็จะเห็นเปลวไฟเราก็จะเห็นความเร่าร้อนเราเห็นภูเขาที่จะเบียดบังที่จะทุกข์ทรมานมีแต่ความมืดหากเป็นผู้ที่จะไปอยู่ในสวงสวรรค์ก็จะเห็นวิมานจะเห็นปราสาทมีความเป็นทิพย์จะเห็นพวกนางอัปสรเห็นรั้วเห็นวังเห็นวัดวาอารามเห็นสัญลักษณ์ของภิกษุสามเณรเป็นผู้ที่เห็นว่าจะไปเกิดในครรภ์มารดานั่นก็จะมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าจะไปอยู่ <coughs> ในนรกก็จะเห็นเปลวไฟเห็นเหวเห็นถ้ำอันมืดมัวเห็นนายเลียบาลเห็นสุนัขเห็นแร้งเห็นกาที่กำลังจะเบียดเบียนตนเองล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดความเลวร้ายทุกข์ทรมานยากลำบากทั้งนี้จะปรากฏขึ้นในมโนทวารมโนทวารก็คือในทางจิตใจถึงจะหลับตาลืมตาก็จะผุดโผล่ขึ้นมาให้ได้เห็นนิมิตในทางเดียวนั่นเห็นทางใจถือเป็นอารมณ์ที่กำลังจะพักจะชักนำเราไปดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงต้องเป็นผู้เตรียมตัวว่าอย่าได้เป็นผู้ประมาทกรรมอารมณ์ก็จะปรากฏขึ้นกรรมนิมิตอารมณ์ก็จะเปิดขึ้นคตินิมิตอารมณ์ก็จะเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนเพื่อจะบ่งบอกว่าคุณจะไปไหนคุณจะต้องอยู่พบเจอกับอะไรดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจที่จะสะสมคุณงามความดีเราจะต้องเจริญกรรมฐานเราจะต้องทำทานรักษาศีลเราจะต้องเป็นผู้ไหว้พระสวดมนต์ไม่คิดในสิ่งที่เป็นปัญหาไม่คิดเหมือนกับคนชาวบ้านที่คิดที่คิดอยากจะ <coughs> ฉกฉวยคิดอยากจะคดโกงคิดอยากจะฉวยโอกาสคิดอยากฟุ้งเฟ้อ <coughs> มัวเมาเป็นผู้คิดที่อยากจะทำร้ายทำลายคนอื่นอิจฉาริษยาปิดบังปิดกั้นคนอื่นไม่ให้ทำคุณงามความดีไม่ต้องการให้ใครเก่งให้ใครดังเกินตัวต้องการที่จะให้ตัวเองมีความหมายก็ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสก็จะเป็นผู้ที่จะต้องเดือดร้อนและในที่สุดการจุติการดับของชีวิตนี้ก็จะเป็นการสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปปฏิสนธิคือไปเกิดในภพภูมิที่เราได้ทำไว้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงหนีไม่พ้นการตายดังนั้นการตายแล้ว <coughs> จำแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นขณะที่ ยังมีชีวิตอยู่ก็จึงเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่คุณงามความดีมีโอกาสได้ทำก็ควรจะทำเพื่อสะสมไว้ใช้ในยามที่ใกล้จะตายเพราะการตายนั้นจะเป็นเรื่องทรมานทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งร่างกายมีความผูกพันมีความอาลัยอาวรณ์มีความกลัวมีความวิตกมีความกังวลหากไม่มีกุศลไม่มีบุญไม่มีความดีใดๆเลยก็จะพากันไปคิดในเรื่องที่ เดือดร้อนเสียหายแต่ถ้ามีความดีก็ยังเอาความดีนั้นมายึดเอาความดีนั้นมาระลึกถึงเอาความดีนั้นมาเป็นเครื่องชักนำเป็นเครื่องผูกมัดในจิตใจเพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้เป็นผู้ที่ไม่ต้องตกทุกข์ยากยากทรมานแสนสาหัสนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้เห็นโทษแห่งการเกิดการแก่การเจ็บและการตายนี่ก็เป็น <coughs> คุณสมบัติของบรรดาผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเราจะได้เป็นคนไม่ต้องเดือดร้อนไม่เป็นคนประมาทไม่เป็นคนเสียหายและเราจะได้พัฒนาไปสู่การเป็นเทพเป็นพรหมในที่สุดก็จะกลายเป็นอริยะบุคคลบนหนีออกจากการเวียนว่ายตายเกิดถือเป็นบุคคลอันประเสริฐสูงสุดนี่ก็เป็นอานิสงส์ที่ได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะเข้าวัดเข้าวาก็ควรจะมีดีก็ควรจะมีความประเสริฐก็มีความเปลี่ยนแปลงในทางที่จะเป็น ประโยชน์ให้กับตนเองอย่าได้เสียหายอย่าได้ตกต่ำอย่าได้เป็นผู้ต้องทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้นนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเกิดความผาสุกในทางกลับกันก็ยังเป็นที่พึ่งของบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบัมพบุรุษมิตรสหายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายแม้เทพเทวดาหรือบรรดาดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานก็ยังต้องการพึ่งพาอาศัยคนที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติคนที่ทำคุณงามความดีคนที่ทำประโยชน์ก็ถือเป็นแสงสว่างทำให้เกิดบารมีในที่สุดก็จะได้เป็นผู้พ้นทุกข์บรรลุธรรมบ้านนิยาโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่ได้เข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนพวกเราทั้งหลายทั้งปวงมีความเคารพมีความรักมีความศรัทธาต่อพระธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้เตือนดังนั้นก็จงต้องเป็นผู้ที่ทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดความสำเร็จก็จะกลายเป็นการบูชาอันสูงสุดก็คือการปฏิบัติบู